เอาละครับ สวัสดีนะครับน้องๆทุกคนนะครับที่ดูเกม Dead by Daylight อยู่ตอนนี้อยู่กับผมนะครับช่อง FIW LV หนึ่ง แต่จริงพวกมึงก็ไม่ใช่น้องกันหรอกที่ดูกูอยู่ใช่ไหมล่ะ วันนี้ก็ จะมาเล่น The Clown แก้มือเมื่อวาน เมื่อวานแบบแม่งบั๊กกระจุยกระจายเนี่ยเนี่ยคลิปคลิปเนี่ยคลิปเก่าเนี่ยไปดูกันได้คลิปเก่า เมื่อวานแบบแขวนเฟิงหมินแล้วแบบหายไปเลยอ่ะ เหมือนแขวนลมอ่ะแต่ขา Entity ก็ลงมาแทงอยู่นะ <laughs> วันนี้แล้วก็ แก้มือนะเล่นแก้มือเล่นชิวๆ ตอนนี้ก็คิดว่าจะลงคลิปทุกวันแล้วล่ะมั้งนะมั้งนะอาจจะทุกวัน วันนี้ที่จะใช้เป็น perk ก็มีนี่ perk กระทืบพลังแรง ฉงนกันหน้าต่าง Ripper ไปหาคนทอร์นาโดแม่มฮิวกัน แล้วก็ add-on ที่ใช้ก็จะเป็นนี่ เพิ่มระยะนะแบบ เวลาพิษแบบมันจะกระจายบร่องมันกระจายโคตรเร็วแบบกระจายเลยนะนี่ก็ติดเอฟเฟกต์นานขึ้น นี่ก็เป็นเค้กที่ อยู่มายาวนานมาก นะ เราไม่พูดทำทำเพลงกันมากแล้วก็เรา ไปเข้าเกมกันเลยทุกคนไป เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วตอนนี้อยู่ร้านเราของเพื่อนที่ตายไปแล้วนะ รอบนี้เราใส่ perk Ripper มาด้วยนะ เอาไว้หาคนโดยเฉพาะเลยอะ แถวนี้มีคน อยู่ในบ้านกันแน่โอ้ยกระตุก ข้างบน โอ้โห ใครโดนตัวนี้ถีบหน้านะมึง หน้าหันนะ ดูตีนมันป้าบป้าบ ไหว ลงไปแล้วสินะ
Surprise, motherfucker.
ยังไม่ลงอีกเหรอ เฮ้ยเหยียบบนเก้าอี้แล้ว เอ้ย ออกซ้ายไปแล้ว ฟังเสียงครับฟังเสียง ตียัดมาเลย ไม่มีคนมา ก็เอาไปตรงนี้แหละ ไปเลย ใครมีคนเราไม่ได้ใส่ perk เออันนี้มานะ แฮกลูน ฉะนั้นเราก็ทื่อเครื่องได้ แต่ผมเนี่ย เดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ให้หมดก่อนดีกว่าวะ มันอยู่ข้างบนดีกว่า น่าอยู่แถวเครื่องหลังนู้นอ่ะ พอตรงนี้ก็เช็คมันแล้วไม่มี ตรงนี้มี งั้นกระทืบก่อนเลย เมื่อกี้มันเห็นซ้ายมือ ไม่ใช่ คิดเยอะโทษทีนู่นไงเจอละ เมื่อกี้อยู่แถวเนี้ย ไปไหนแล้ววะ ไอ้ยา ซี่มองเท่งไปแล้วนะ รู้ป่าวกูเป็นคนชอบซ้ำนะเว้ย แต่ไม่ซ้ำอ่ะ รอยเลือด เสียง กูซ้ำไอสัตว์
Is Dovahkiin,
เกมนี้ ไม่มีตายยากแคมป์ก็ไม่มี
Dragonborn.
พอมันไม่มีขอแมงมุมยังไงล่ะทุกคน ห้องวีดีไหมนะ ห้องวีดีไหมนะ ไม่อะ เด็กดื้อจะโดนอะไรนะ เด็กดื้อจะโดนอะไรนะ โดนส้นตีนยังไงล่ะ โอ้โห เด้งปึ้งปังปึ้งปังอะไรนะ ไอ้พวกเด็กเวรทั้งหลาย ไม่เหี้ยเหมือนไมโครมัสเลยสัตว์นั่งอยู่เนี่ย ขออภัยด้วยคำหยาบด้วยนะครับ ฮะ ใครวะ นายเป็นใครอ่ะ ฉันรู้จักนายหรือเปล่า โอเค มีคนโดนเรียก เหยียดแค่พับไม้เลยวะ คนนี้อยากจุก จุกเดี๋ยวเจี๊ยกไงล่ะ อ่าเรียบร้อย กันหน้าต่างเลยฮะ กูป่าเล่นนะ โอ้ยมันบังตา อ้าว โดนแล้วล่ะทีนึงอะ นิ่มๆก่อนแล้วกัน การที่วิ่งมาแล้วแบบว่าโดนตีฟรีไปทีนึงอะไม่ควรพับไม้นะ มันไม่มีให้เพื่อนเล่นไม่ใช่หรอก กูจะตีทำไมกูก็รู้ว่ามันจะโดดไอ้ห่า ไม้นี้เสียแน่นอนฮะ เอาก่อนแล้วกันทีนึง ตีหมดตีหมดเรามีธนาโดอยู่ วิ่งฉีกไปทางนู้นแล้ว เจอกันไอ้หนู ข้างบนไม่มีคนปั่น มันจะวิ่งออกทำไมวะ กันหน้าต่าง ไป ห้องวีทันเปล่าวะ เหมือนจะไม่ทัน เดี๋ยวเขาลงมาช่วย เดี๋ยว reload ขึ้นมากระทืบเครื่องก่อนเดี๋ยวเครื่องเสร็จ นั่งแอบอยู่คนนึง ถ้ายังไม่ไปนะ แฮกแมปปะเนี่ยถ้าเปิดเจอเนี่ย ปั่นตัวนี้คนนึง เหมือนจะมีบัลโล่ปะวิ่งอ่ะ
Surprise, motherfucker.
สวัสดี อ้าว อ้าววิ่งอย่างนี้ สับสนมึนงง ทาถูทาถู น้ำมันตามาวินมาวินโอ้โหใครรู้จักโฆษณานี้มันเก่ามากรู้สึก อายุมึงจะแบบพุ่งอะดิ่งลงล่างอะไม่ได้ขึ้นบนนะดิ่งลงล่างเลย ความเก่าแก่ ว่าจะโดนสตาร์ทที่สามเครื่องพร้อมกันนะปั๊บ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 ไปเลย นะ นานี้ คุมโซนได้ไหม หนึ่งสองสามเหมือนจะคุมได้นะ ได้มั้งนะมั้งนะ อยู่ข้างบนกัน ตรงนี้ เสียงแม่งอย่างช้าได้เสียงอย่างช้าได้ ไอ้แย่แค่ สองไว้ใช้ พอแล้วว่าสับขาหลอกยังไงล่ะ ไม่วิ่งแตกบอกเลยไม่วิ่งแตกตายคนนี้ตายแล้ว ตายแบบตายอ่ะตัวแตกอ่ะ เหยียดแค่กูโดนสตันไว้อย่างวะ แม็กโทมัสมันเอาอ่ะมันอยากโดนอ่ะ ผมจะเอาคนนู้นว่าคนนู้นตายแล้ว รีบซ้ำให้มันจบจบ วิ่งวน ไม้ กระทืบไม่งั้นโดนบน ไม่ไปทางนี้ เมื่อกี้เห็นแม็กวิ่งออกขวามา มันต้องการวะ เมื่อกี้เพิ่งโดนเชือกมาจากห้องวี มีแต่คนเปรี้ยวๆเฮ้ย ผมว่าผมน่าจะฆ่าได้แค่สองหรือสามเนี่ยดูดูทรงแล้วเนี่ยถ้าเล่นอย่างเงี้ย เอ้ามันไปไหนวะ เฮ้ยอ๋อเฮ้ยมันมาตรงนี้ไวยังวะ เอาก่อนเลย หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งเอาปล่อยคนนั้นเสร็จไปเลยผมสอนได้ เมื่อกี้เสียงเปิดตู้ อ่าฮะ ผมก็ว่าเสียงอะไร ไปเลยลงสู่ชั้นใต้ดินยังไงล่ะ ไป เดี๋ยวผมเคลียร์ไม้ บ้านฟ้าก่อน นี่ นี่แน่ ยันหน้า ไม่มีคนปั่น แต่กระทืบเครื่องก่อน ป้าบป้าบ ตอนนี้ผมเล่นก็เหมือนใน อาร์ วี ไม่บอกไม่ดันไม่กันบ้านอะ แถวนี้มีคนคุมคุณโซนหนึ่งสองสามเครื่องนั้นไปเสร็จเลย ไม่ได้ฟอเขาเรียกว่าโซน จริงๆอยากจะโซนแบบเอาหน้าจูบหน้าเลย ไม้บันไฟยังไม่ได้ใช้เลย โอเคเรียบร้อยผมสวดละหนึ่งสองสาม เวลาปั่นมันต้องดูอะ แต่เซอร์มันไม่รู้ไง ว่าคนต้องปั่นไหนก่อนปั่นไหนก่อน ตายแล้วคนนั้น ผมเดินหาเลย น่าจะวิ่งออกทางนี้มาแหละเพราะเพิ่งปั่นเสร็จ ถือไว้ทิ้งก่อนเคลียร์ไม้ ตอนนี้เหลือเม็กกับคอเด็ด ใช่ปะไม่รู้ดิยูกิโอดิ ใช่เลยยูกิโอกับคอเด็ด อันนี้ยังไม่ได้เคลียร์ไม้ปะ แถวนี้ไม่น่ามีละ มาทางนู้นละ เห็นละโอเคผมเห็นละ เพิ่งโดดลงมา สปิน สปริน เฮ้ยเฮีย ตกใจหมดไอเวนแล้วทำไมเมื่อกี้ผมไม่เดินเข้าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวคือทำไมก่อน อยู่ดีเมื่อกี้มันตีลูดไม้ไปเลย ตกใจหมดเลย เหลือยูกิโอตัวเดียวไม่ใช่ไม่ให้คอเด็ดเหรอวะแต่ผมเห็นเป็นคอเด็ดเลย ใส่ตาฝาด ตาไม่ค่อยดี ต้องไปตัดแว่นละ เกี่ยวเลยวะ กระทืบกัน ป้าบป้าบ ไม่ได้เฝ้าเขาเรียกว่าโซน ฮะ คืออะไรถามก่อน เด้งเด้งข้างหน้านี้แต่ข้างล่างลง เกมบั๊กใช่ปะ เมื่อกี้ดิ้นเหรอ ดิ้นเหรอ ไม่น่าใช่ดิ้นมั้ง เมื่อกี้ไม่น่าใช่ดิ้นมั้ง ดวงดีไปแล้วถ้าดิ้นอ่ะ เออแม่งดิ้นว่ะ ดวงดีสัส สี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ ทำได้ไงอ่ะ นายมีดวงเหรอ สอนเล่นได้ไหม ดวงต้องเล่นได้ด้วยวะ อยู่พวกนี้เหรอ ไม่อยู่ ไปไหนนะ ผมก็ไม่รู้ผมจะไปไหนอะเพราะสามเครื่องมาอยู่แค่นี้ โซนได้อะ แม่งแอบป่าวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหน ฮัลโหล ฮัลโหล ลงหลุมไหมเนี่ย ลงหลุมแน่นอนฮะ ลักษณะแบบนี้ หาเสียงหลุมกัน หลุมน่าจะอยู่ฝั่งนู้นปะ เนี่ยเสียงบั๊กไว้ทุกคน ผมยังได้ยินเสียงนั่นออกท่อกูว่าแล้ว เมื่อกี้ยังได้ยินเสียงคนเจ็บอยู่เลย แบบร้อง เสียงคนเจ็บอะ มาภารกิจก็เสร็จพอดีอ้าวโหแต้มได้เก้าหมื่นบวกกับเค้กไปด้วย อ้าวโหเท่าไหร่น่ะขีดเดียว ไม่ค่อยได้ไล่ล่า แต้มสองหมื่น เห็นไหมแรงก็เนี่ยประมาณเนี้ย มันไม่รู้เขาอัปเดตหรือเปล่านะอัพเออระบบจัดจัดการแรงอ่ะ ตอนแรกแบบผมเล่นอยู่ประมาณแรงสิบห้าไปเจอแรงสองแรงหนึ่งสองแล้วก็สี่ ข้อยุติธรรม แต่ที่ว่าแรงแบบนี้ไม่มีตายยากแน่นอนมีก็มีไม่กี่คนหรอก เพราะตายยากมันไม่ขึ้นแมงมุม แต่ถ้ามีแทงหลังอ่ะจะขึ้นแมงมุม หรือว่าเราเอาแบบเชดไปฟอรัสไปเพราะของเป็นเหยื่อพวกเนี้ยนะ ยกล้อมาด้วย ก็วันนี้ก็มาเล่นแค่นี้แหละมาเล่นแก้มือเมื่อวานก็ยังบั๊กอยู่นะ ก็เห็นบั๊กอยู่บั๊กนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะมากแต่คงไม่ได้เหมือนคลิปแรกที่แบบว่าแขวนทีแล้วแบบ หายไปเลยหายทั้งตัวเลย วันนี้ก็ มาเล่นแค่นี้แหละ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าชอบก็ ติดตามผมไว้นะครับผมจะมาทำคลิปแนวนี้ให้ดูทุกวันไม่ก็ทุกวันนะ ก็สวัสดีครับ
In our favorite rocket ship, zooming through the sky.